สวัสดียามบ่ายค่ะทุกคนคะ ตอนนี้ก็บ่ายสามโมงนะคะ ทุกคนคะป้าจุ๊บออกมานั่งดื่มกาแฟก็เดี๋ยว สักพักหนึ่งดื่มกาแฟเสร็จก็เดี๋ยวจะไปอาบน้ำให้คุณยายค่ะ ก็เดี๋ยวสักพักก็หลังจากลงคลิปก็จะเอา กล้องไปตั้งไว้ในสวนเนาะมุมโน้นนะคะ ร่มๆหน่อยเพราะว่าตอนนี้แดดจ้าอยู่เลยค่ะทุกคนคะ เมื่อเช้าฝนมันก็ตกนิดเดียวค่ะตกไม่นานตกไม่แรง ตกแบบพอให้หายร้อนได้หน่อยนึงแต่ว่าสายๆมามันก็ ร้อนเหมือนเดิมค่ะทุกคนคะ ช่วงบ่ายมานี่ สามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศาโน่นแหละจ้าร้อน แต่ว่าป้าจุ๊บ อยู่ในห้องแอร์กับคุณยายเนาะวันนี้เปิดแอร์ให้คุณยายนานหน่อยก็ ดีขึ้นนะคะหมายถึงว่าตัวเราก็ไม่ค่อยจะร้อนสักเท่าไหร่เพราะว่าป้าจุ๊บไม่ได้ออกมาข้างนอกเนาะ ก็อยากให้คุณยายท่านอยู่แบบสบายหน่อย ก็เลยเปิดแอร์นานนิดนึงค่ะ ค่าไฟก็คงจะพุ่งอยู่หรอกค่ะเดือนนี้ เพราะว่า ป้าจุ๊บเปิดแอร์บ่อย เปิดบ่อยค่ะแล้วก็เดือนนี้ ลูกๆคุณหมอท่านก็กลับบ้านมากันบ่อยเนาะทุกอาทิตย์ การใช้แอร์มันก็เยอะหน่อยค่ะตาม สภาพเนาะตามสภาพแวดล้อมนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะบรรยากาศ ตอนบ่ายแดดร้อนเปรี้ยงเลยค่ะป้าจุ๊บหลบมุมมาจะออกมาซ้อมเพลงแล้วก็ ดื่มกาแฟ ให้หายง่วงสักหน่อยเผื่อให้ร่างอ่าเพื่อให้ร่างกายเราสดชื่นเนาะจะได้ทำงานได้นะคะ แบบจะได้ทำงานแบบไม่หงอยหงอยเนาะ ไม่หงอย <laughs> หลายๆคนคงจะเข้าใจคำว่าไม่หงอยนะคะทุกคน แบบไม่หงอยก็คือแบบ ไม่มีเรี่ยวมีแรงนะคะทุกคนไม่มีเรี่ยวแรงในการทำงานทำงานไปแบบไม่สดชื่นน่ะ ก็จะประมาณนั้นแหละภาษาอีสานกะหงอยๆเนาะจ้ะ กะสิมาซ้อมเพลงรักข้ามขอบฟ้าป้าจุ๊บร้องบ่จบจักเทื่อจ้ะ กะมันมันมันจั่งใดล่ะมันบ่ได้ร้องทุกมื้อเนาะ จึงใช้เพลงแบบหมุนเวียนให้คุณยายฟังเวลาเอาเข้าห้องน้ำหรือว่าอันยามเพิ่นนอนหรือว่าเพิ่นตื่นขึ้นมาจั่งซี้แหมบางเทื่อผู้เฒ่าวัยเก้าสิบเจ็ดเพิ่นก็งอแงเนาะเพิ่นอั่นมักจั่งซี้แหมจ้ะเพิ่นมักเสียงเพลงมักอิหยังนี่ ตามความจำของเพิ่นเนาะความจำของเพิ่นเพราะ พอได้ฟังเพลงแหน่นี่เพิ่นก็รู้สึกดีขึ้นแหมจ้ะหมายถึงว่าป้าจุ๊บสังเกตเอานะ เพิ่นก็นิ่งเดะจ้ะเนี่ยนั่ง นั่งฟังเราร้องเพลงให้ฟังเราพาฟ้อนก็ฟ้อนนำแหม อั่นผู้เฒ่าเนาะความจำ บ่มีแล้วแหมจ้ะหมายถึงว่าเพิ่นก็อัลไซเมอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะจ้ะ เพิ่นให้เพิ่นเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็ไปแบบ วุบวับวุบวับไปเด้อจ้ะเราต้องคอยระวังอย่างคัก เพราะว่า อ่าเฮ็ดอิหยังเพิ่นก็จะทิ้งน้ำหนักหมดแหมจ้ะ บ่มีหรอกว่าสิอั่นสิเบาสิค่อยจั่งซี้แหมหมายถึงจะค่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างทำแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวน่ะ เราต้องคอยมองคอย อ่ากำชับอยู่ตลอด แล้วก็การพูดการจากับคนแก่อ่าขนาดนี้ทุกคนคะเรา อ่าพูดจาให้ไพเราะอ่อนหวานไว้นะคะ แล้วก็ทำให้เสมอต้นเสมอปลายอ่ะดีที่สุดค่ะ ถ้าเราไปพูดแบบอ่าห้วนๆมะนาวไม่มีน้ำน่ะ ความรู้สึกของคนแก่น่ะ อ่าบางคนถ้าเขาพูดได้อะเขาก็จะพูดเลยนะ ถ้าอย่างกรณีของคุณยายป้าจุ๊บนี่ท่านไม่พูดเนาะท่านก็จะมองเราอย่างเดียวค่ะ แต่เรารู้นะป้าจุ๊บรู้นะว่าท่านคิดอะไร เพราะว่า อ่าบางทีเนี่ยเขาไม่พอใจเราเนี่ยเขาไม่พูดแต่ว่าภาษากายของเขาอะเรามองออก ว่าเขารู้สึก แย่กับการที่เราพูดจา มะนาวไม่มีน้ำพูดห้วนๆนะคะ พูดแบบ ใช้น้ำเสียงที่ไม่ไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่คือคือเราพูดออกไปแล้วเรายังรู้สึกว่ามันไม่ดีนะแล้วคนฟังล่ะคะทุกคนคะเราต้องนึกถึงแล้วก็ นึกถึงอกเขาอกเราใจเขาใจเรานะคะ ถึงแม้เขาจะอยู่ในวัยขนาดนี้ อย่าคิดว่าเขาจะไม่รู้อะไรนะคะเขาเขารู้นะ เพียงแต่เขาไม่พูด ถ้าเราทำได้หมายถึงว่าทนุถนอมน้ำใจเขาได้เราก็ทำนะคะ ทุกคนคะ เอาละจ้ะเว้ามาหลายแล้วจ้ะเดี๋ยวมาฟังเพลงประจุบอันซ้อมกันเด้อจ้ะเด้อทุกคนคะ ฟังได้บ่น้อ ฟังอันมานั่งมองนี่นั่งอันห่มๆเด้อจ้ะ หลบ หลบมุมเด้อจ้ะเพราะว่าไปหม้องอื่นมันก็ร้อน เอาเด้อจ้ะ สิร้องจบบ่บุล่ะค่ะ ทนฟังฟังทนเอาเด้อค่ะเด้อ ขอบฟ้า เหนืออาณาใดกัน ใช่รักจะดัน ยากกว่านกโบยบิน รักข้ามขอบฟ้า รักข้าม แผ่นดิน เมื่อความรักสิ้น ฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล ขอบฟ้า ทิ้งคงมาคุ้มครอง อาแขนรายรอบโอบโลกไว้ ภายใน เหมือนอ้อมกอดรัก แม้นได้ โอบใคร ชาติภาษาไม่ สำคัญเท่าใจตรงกัน รักข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์ อาจมีใจคนละดวง ต่างเก็บอยู่คนละส่วง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้า แม้จะคนละฟาก ห่างไกลกันมาก แต่ก็ฟ้าเดียวกัน รักข้ามขอบฟ้า ข้ามมาผูกพัน ผูกใจรักมั่น สองดวงให้เป็นดวงเดียว ลาลา ลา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  ลาลา ลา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  ลา ค่ะจบแล้วค่ะทุกคนคะ ทนฟังฟังทนเอานะคะทุกคนป้าจุ๊บซ้อมร้องเผื่อไว้ให้คุณยายฟังค่ะ ก็อาจจะได้ ไม่ดีเท่าที่ควรนะคะป้าจุ๊บร้องเมื่อกี้ยังเสียงแหบติดติดขัดขัดเลยค่ะ แต่ว่าก็พยายามที่จะร้องให้มันได้เนาะ อันนี้ก็พยายามท่องเนื้อให้มันได้ตลอดอยู่ค่ะ ทุกคนคะเวลาเอาไปร้องให้คุณยายฟังเนาะบางทีก็เอาเนื้อมากางให้ท่านฟัง อันนี้สารภาพเลยนะคะ ทุกคนว่าเอาเนื้อเพลงมากาง ไม่งั้นร้องไม่จบหรอกค่ะ ขอบพระคุณนะคะ ทุกคนคะที่แวบเข้ามารับชมคลิปให้ ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ถ้าใครชอบอคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง กดติดตามได้นะคะ ทุกคนคะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าจุ๊บนะ แล้วก็อยากฝากถึงกับอยากฝากทุกคนนะที่ที่ที่มาชมคลิปเนาะถ้าบ้านใดมีมีคนสูงวัยเนาะหรือว่าคนป่วยในบ้านน่ะใช้วิธีการเดียวกับป้าจุ๊บลองดูก็ได้นะคะ เผื่อว่าทำให้คนป่วย